ให้ธรรมชาติโอบกอดเราที่ร้านกะทิค่ะ ต้นจามจุรีนี่ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ แผ่กิ่งก้านสาขาได้ร่มรื่นสุดๆ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยมันเป็นป่าต้นไม้อะค่ะ ทุกพื้นที่ทุกหย่อมหญ้าปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีเขียวนะคะ เข้ามารู้แล้วรู้สึกว่าเย็นสุดๆ บรรยากาศภายในร้านนะคะ โต๊ะตรงกลางที่เห็นเนี่ยก็จะขายของทานเล่นนะคะ ก็จุกจิก อันนี้เป็นห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารที่นี่มีอยู่ด้วยกันสองห้องนะคะ
ทำไมต้องมีต้นอ่อนที่ที่หัวคะ
เอ่อเป็นคอนเซปต์ของร้านครับ เป็นต้นอ่อนทานตะวันครับ
อ่า อันนี้ติดทุกทุกคนเหรอคะ หรือว่ายังไง
ใช่ครับพนักงานติดทุกคนครับ
อ๋อ เป็นกิมมิคอ๋อขอบคุณมากค่ะ
สนามหญ้าเห็นแล้วแบบอยากไปตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังค่ะ คือกว้างมากเตะบอลได้เลยค่ะ สวนที่เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบอังกฤษนะคะ มีน้ำพุ มีต้นสน แล้วก็มีเป็น glass house สวยๆนะคะ ให้อารมณ์เหมือนกับอยู่บ้านพักตากอากาศเมืองนอกค่ะ เอาใจคุณหนูๆที่โซนนี้กันเลยนะคะ มีของเล่นให้ปีนป่ายค่ะ อีกโซนหนึ่งที่ชะนีชอบนะคะ ก็คือที่นี่ค่ะ เป็นอาคารที่เป็น outdoor เปิดกว้างนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆ หรือปิดเพื่อจัดงานเลี้ยงถ่ายรูปพรีเวดดิ้งก็ยังได้เลยนะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวคงจะฟินน่าดู ที่นี่ร้านอาหารกะทินะคะ ที่ตลิ่งชัน อี พี หน้าตามไปกินกันค่ะ